สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิก INDEEM หรือท่านที่กำลังตัดสินใจนะฮะว่ากำลังจะเข้าร่วมเป็นสมาชิก INDEEM ดีหรือเปล่า ไม่รู้จะเลือกยังไงดี เห็นได้ยินมาว่ามีทั้งไซส์ S มีทั้งไซส์ L มันคืออะไรนักหนา ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้ยศมีคำตอบให้ครับว่าถ้าจะเริ่มทำ INDEEM เริ่มด้วยอะไรดี ในธุรกิจ INDEEM ครับมันจะมีแพ็กเกจการเริ่มต้นอยู่ที่ไซส์ S นะครับที่ 2,500 บาท แล้วก็ที่ไซส์ L ที่ 21,000 บาท เป็นตอนเริ่มต้น ตัวเลขต่างกันเยอะเลย เซตสินค้าที่เราได้จากไซส์ L จะเป็นเซตสินค้าที่เยอะฮะเยอะมาก แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไซส์ S เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกเฉพาะสิ่งที่เราจำเป็นสิ่งที่เราต้องการ คราวนี้มันเกี่ยวข้องหลักๆเลยนะฮะกับ 2 ส่วนเองครับในการตัดสินใจว่าเราจะเป็นไซส์ S หรือเป็นไซส์ L ส่วนที่ 1 เลยคือเงินในกระเป๋าครับ <laughs> เอาจริงนะฮะเงินในกระเป๋า ตอนนี้มีเงินในกระเป๋าที่พร้อมจะเอามาเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยเพียงพอกับไซส์ S หรือไซส์ L อันนี้ตัวเรามันเป็นจุดเริ่มต้นละ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเงินในกระเป๋าอ่ะมี 2,500 20,000 มี หรือเอ้ยหาได้ไม่มีอ่ะเงินอ่ะแต่หาได้ขอให้รู้ก่อนว่ามันจะได้อะไร โอเค งั้นมาต่อกัน ในส่วนของไซส์ S นะครับ 2,500 บาทเนี่ย มันจะมีผลประโยชน์ที่เราจะโฟกัสอยู่ทั้งหมด 2 ข้อหลักๆ ข้อที่ 1 นะครับ คือผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจาก cycle รายวัน cycle รายวันหมายถึงเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีซ้ายมีขวา ไม่ว่าจากฝีมือใครก็ตามแต่โยนลงมาในองค์กรเรา มันจะเกิดขึ้น cycle ละ 400 บาท คราวนี้ฮะ ถ้าเกิดว่าเรามองถึงอัตราการเติบโตที่ตอนนี้กำลังมีคนหลั่งไหลเข้ามาในธุรกิจ INDEEM เยอะมาก ในไซส์ S ครับเราสามารถที่จะได้รับผลประโยชน์รายวันสูงสุดไม่เกินวันละ 5,200 บาท ก็วันละประมาณ 13 cycle โอเค แสดงว่ามีฝั่งซ้ายมา 13 ฝั่งขวามา 13 จับโบ๊ะ เกิดขึ้น 5,200 บาทใช่ไหม ถูกครับ วันนี้มันอาจจะเป็นแบบนั้น ในอนาคตฮะ อาจจะผ่านไปอีกประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ มันไม่ใช่วันละ 13 cycle สิ มันออกมาวันละ 20 cycle ทำไง คำนวณออกมาแล้วควรจะได้เงิน 8,000 บาท แต่บริษัทจะจ่ายให้กับพี่ได้แค่ 5,200 บาทครับ อันนี้คือ maximum ที่ทางบริษัทเนี่ยขออนุญาตกับทางสคบไว้ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้อยู่แก่ใจเลยครับว่าถ้าเกิดเราเริ่มต้นด้วยไซส์ S เมื่อไหร่ก็ตามครับ ที่องค์กรของเราเริ่มเติบโต ในอนาคตหลังจากนี้เราต้องอัปเกรดเป็นไซส์ L อีกครั้งหนึ่งแน่นอนฮะยังไงก็ต้องอัปเกรดเป็นไซส์ L เพราะอะไร เพราะคุณคงจะไม่อยากจะขาดกำไร แทนที่คุณจะได้ 8,000 บาทวันนี้ บริษัทโอนให้คุณแค่ 5,200 ไง แล้วส่วนที่เกินนะคุณยศบริษัทจ่ายให้พรุ่งนี้หรือเปล่า ไม่นะครับ อย่างนั้นเขาก็ไม่เรียก maximum ดีวะ maximum หมายถึงในแต่ละวันไม่ว่าจะคำนวณออกมาเท่าไหร่ก็ตามแต่จ่ายสูงสุดไม่เกิน 5,200 ส่วนที่เกินไปจะถูกนับเป็นศูนย์ในวันถัดไปครับ จะเป็นแบบนี้ทุกวัน เดือนหนึ่งก็จะมีรายได้ตกอยู่ประมาณ 150,000ก็ไม่ขี้เหร่นะไซส์ S นะฮะไม่ขี้เหร่นะ เดือนหนึ่ง150,000ก็ดีกว่างานประจำหลายๆงานเลย แต่เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่ามันเติบโตเร็วกว่าที่คิดล่ะ ถ้าเกิดว่าองค์กรทีมงานข้างบนช่วยกันเต็มที่ล่ะแป๊บเดียวคุณจำเป็นต้องอัปเกรดเป็นไซส์ L เพราะอะไร ก็มันเกินไปเยอะอ่ะเว้ยวันนี้คำนวณมาได้10,000 บาทเว้ยบริษัทจ่ายให้กู 5,200 โอ้โหมันเกินไปเยอะนะกำไรมันหายไปเยอะงั้นอย่ากระนั้นเลยขออัปเกรดตัวเองเป็นไซส์ L อีก 21,000 ตรงนี้เราจะไปตัด 2,500 แรกได้หรือเปล่าที่เราลงไซส์ S ไว้ตัดไม่ได้นะครับเราต้องซื้อไซส์ L เต็มจำนวนที่ 21,000 นั่นหมายความว่าตอนเป็น S จ่ายไปแล้ว 2,500 แล้วก็เป็น L จ่ายอีก 21,000 ใช่แล้วครับผมเอามาบวกกันได้เลยครับพอเราอัปเกรดเป็นไซส์ L มีเงื่อนไขอะไรกำหนดไหมว่าต้องอัปเกรดเมื่อไหร่ไม่มีเลยฮะอยากอัพตอนไหนก็อัพจะผ่านไป1เดือน3เดือน5เดือน1ปีแล้วแต่เลยนะครับอยู่ที่ตัวท่านจะต้องการเลยอีกอันนึงครับที่สำคัญมากๆเลยคือเงื่อนไข all sale มันจะมี all sale อยู่ก้อนหนึ่งเราเรียกว่า all sale ของการ Active เมื่อไหร่ก็ตามในเดือนนั้นๆเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีการส่งต่อเรื่องราวของ INDEEM ได้ซ้าย2คนขวา2คนจากฝีมือเราเองนะโพสต์ Facebook ไป100คนมีคนสมัครเข้ามาซ้าย2คนขวา2คนเราจะได้เข้าไปร่วมหารส่วนแบ่งยอดขายทั่วประเทศของบริษัท 2% ครับสมมุติยอดขายทั่วประเทศของบริษัทมีอยู่100ล้านบาทดึงออกมา 2% 2ล้านบาทครับเอามาให้กับคนที่ครบเงื่อนไขเนี้ยแบ่งเท่าๆกันทุกคนโอเคเงื่อนไขง่ายๆแค่นี้เองครับซ้าย2ขวา2ไม่ต้องมีตำแหน่งแมวอะไรเลยก็ได้รับแล้วแล้วคราวนี้ในไซส์ L ล่ะต่างกันยังไงในไซส์ L ครับเราเริ่มต้นสูงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาผมก็เริ่มต้นไซส์ L เริ่มต้น 21,000 บาทแสดงว่าผมประหยัดไปได้ 2,500 ใช่ไหมถ้าคิดแง่นี้ก็ใช่ประหยัดไปแล้ว 2,500 ผมประหยัดไซส์ S ไปแล้วผมเริ่มมาผมเป็นไซส์ใหญ่เลยไม่รู้ล่ะไปหาเงินมายังไงนั่นเรื่องของเรา solution ตัวเองคราวนี้ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นแน่นอนครับในส่วนของ cycle มันสบายใจเลยฮะทีเดียวคือมันไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วว่าเฮ้ยมันจะล้นวันไหนมันจะต้องอัปเกรดอีกทีตอนไหนรายได้ของไซส์ L ใน cycle มันจะตกอยู่ maximum ไม่เกินวันละ 40,000 บาทครับที่ผมอยากจะโฟกัสเลยคือไอ้ส่วนแบ่งยอดขายทั่วประเทศ all sale เนี่ยนะของไซส์ L เนี่ยงานมันน้อยกว่าครึ่งหนึ่งฮะคุณเป็นสมาชิกไซส์ L แล้วต้องการ all sale คุณทำแค่ซ้าย1ขวา1ครับจริงๆมีแค่ซ้าย1ขวา1ในแต่ละเดือนน้อยไปครึ่งหนึ่งไหมแล้วก็ได้ all sale ที่ 5% ครับยอด100ล้านก้อนเมื่อกี้ถูกแบ่งไปให้กับไซส์ S เนี่ย 2% แล้วก็ถูกแบ่งมาให้กับไซส์ L เนี่ย 5% ทำงานน้อยกว่าไปครึ่งหนึ่งแต่ได้ผลประโยชน์มากกว่าไปเท่าครึ่งจริงนะจาก 2% กลายเป็น 5% นะเท่าครึ่งเลยนะฮะมันก็อยู่ที่ตัวเราเองแล้วครับว่าหลังจากฟังคลิปนี้เรียบร้อยเราจะเริ่มต้นเป็น S หรือเริ่มต้นเป็น L อยู่ที่ความพร้อมของแต่ละท่านอยู่ที่ความต้องการของแต่ละท่านต้องการสินค้าตัวไหนเงินในกระเป๋ามีเพียงพอไหมแต่ยศบอกได้แค่อย่างเดียวครับว่าปลายทางของนักธุรกิจ INDEEM ทุกคนจบที่ไซส์ L เสมอไม่ว่าคุณจะเริ่มวันนี้ด้วย L เลยหรือจะไปโดนอีกทีนึงอีกผ่านไปอีกเดือน2เดือนเป็น L เลยคุณก็จะไปจบที่ L แน่นอนไม่มีใครเป็นไซส์ S ไปตลอดครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่มีความพร้อมแล้วอยากจะประหยัดไปได้อีก 2,500 บาทก็ลองพิจารณาดูมันคือการซื้อเพียงครั้งเดียวเท่านั้นถ้าคุณซื้อไซส์ L ไปแล้ว 21,000 สิ้นเดือนคุณต้องซื้ออีก 21,000 ไหมไม่ต้องคุณต้องซื้อซ้ำมากกว่าไซส์ S ไหมไม่ต้องทุกอย่างเท่าเทียมกันหมดยกเว้นรายได้ครับจำได้ใช่ไหมว่าไซส์ S อะ 5,200 แต่ไซส์ L อ่ะวันละ 40,000 ครับผม ก็ผมเคยได้แล้ววันละ 40,000 วันนั้นเนี่ยบอกเลยว่ามัน happy มากนะครับแล้วก็อยากจะให้พวกเราทุกคนได้สัมผัสกับเรื่องราวแบบนี้เหมือนกับผมเช่นกัน เพราะฉะนั้นฮะในคลิปนี้ขอฝากกันเอาไว้สั้นๆครับจำไว้ในหัวสมองเลยนะครับธุรกิจ INDEEM ไม่ใช่ธุรกิจการลงทุนไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ไม่ได้ให้สต็อกของไปขาย เพราะฉะนั้นเงิน 21,000 ที่ท่านเปิดไซส์ L มา มันจะไม่ใช่นอนเฉยๆแล้วงอกเงยได้นะเว้ยไม่ใช่มันต้องมีการทำงานตามระบบที่เราช่วยกันทั้งทีมทำให้ท่านมีรายได้วันละหมื่นวันละ 20,000 ต่อวันจำไว้ดีๆนะฮะว่ามันไม่ใช่งานลงทุนที่เอาเงิน 21,000 มากองปุ้งแล้วคุณไม่ได้รับอะไรกลับไปเลยแล้วก็รอเงินมันงอกไม่ครับเราได้รับสินค้านวัตกรรมกลับมาแล้วแล้วเราก็พร้อมมีความพร้อมของตัวเองที่จะรับผลประโยชน์ต่อเนื่องจากตรงนี้ไปได้อีกมากมายนั่นเองโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากกันเอาไว้สั้นๆครับเลือกเอาเองนะครับพี่น้องว่าจะเป็น S หรือจะเป็น L มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเรายศบอกไปแล้วครับว่ายศเริ่มจาก L ก็ผมก็ประหยัดไปได้ 2,500 ว่างั้นเถอะผมตั้งใจทำจริงครับแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงแล้วครับวันละ 40,000 บาทเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับแล้วยังไงพบกันในคลิปต่อๆไปว่าจะมีเนื้อหาเด็ดๆเทคนิคดีๆอะไรมาส่งต่ออีกหรือเปล่าวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ